สวัสดีค่ะ มื้อนี้เนาะค่ะ สาวเชอสิพาไปเบิ่งข้าวต้มเนาะ บ่แม่นข้าวต้ม อ่า ธรรมดาเด้อค่ะ เป็นข้าวต้มมัด <laughs> ส่วนผสมเนาะค่ะก็มี เอ่อ ไปถ่ายบ่ทันเนาะค่ะ ก็สิมีข้าวเหนียวเนาะค่ะ แล้วก็กล้วยเนาะค่ะ เป็นข้าวต้มมัดธรรมดาบ้านเราเนาะค่ะ ไปเบิ่งว่ามันสิเป็นพิเศษกว่าข้าวต้มธรรมดาแบบใด ไปเบิ่งกันเนาะค่ะ ไปกันค่ะ อุ๊ย หัวคือยุ่งแท้ จ้า ก็ถ่ายบ่ทันเนาะค่ะ แม่เป็นคนเฮ็ดเนาะค่ะ ก็เป็นข้าวสารเนาะ ข้าวสารข้าวเหนียวก่ำแหมค่ะ แล้วก็สิมีกล้วยเนาะ แบบแม่เลาก็สิเฮ็ดอันใหญ่แบบ แบบคือกินอันหนึ่งนะ อันหนึ่งเนี่ยสามารถกินได้ทั้งครอบครัวเนาะค่ะ แบบเลาเฮ็ดน่ะ เฮ็ดโพดโพบักโมบักแตงเนาะ อลังการงานสร้างเนาะ เฮ็ดเนื่องในวันอยากกินเนาะค่ะ นี่ค่ะก็เป็นนี่เนาะ โฉมหน้า นี่ค่ะ หม่ามี้เนาะค่ะ เบิ่งใหญ่บ่ใหญ่ เอามาเทียบหน้าอีกเนาะค่ะ หนึ่งรอบเนาะ โอ้ ปิดหน้าผากมิดเลยเนาะค่ะ สะออนคักเนาะค่ะ เบิ่งแหน่ อู้ย กินอันหนึ่งอะ กินได้สามคาบพู้นค่ะ ใหญ่บักนั่นเนาะ บัดนี้แม่เลาต้มแล้วแล้วเนาะค่ะ เลาก็เลยเอามาให้ ให้กินเนาะ เบิ่ง เทียบเบิ่งแล้วเนาะค่ะ ร้อนร้อนเลยเดะ เออ ใน ในรูปมันอาจสิน้อยเดะค่ะ แต่ว่าอันจริงแบบอันเบ้อเริ่มเลยเนาะค่ะ แบบใหญ่เบ้อเร่อเบ้อเต๋อเนาะ ตัดตัดบ่ขาด เงือดไหล ก็สิมีกล้วย กล้วยน้ำว้าเนาะค่ะ อยู่ข้างในเนาะ กล้องก็บ่ชัดเบลอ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 เนาะค่ะ สิชิมให้เบิ่งเนาะค่ะว่ามันเป็นรสชาติแบบใดเนาะ งึดหลาย งึดงึด เฮ็ดใหญ่ก็เฮ็ดใหญ่โพดเนาะค่ะ อือ บ่มีอิหยังเลยค่ะ เป็นอันนั้นธรรมดาละ ชิมสักคำหนึ่งก่อนเนาะค่ะ ร้อนเนาะค่ะ ซวดรวดคักแบบแม่เลาเอามาจากแบบในหม้อร้อนร้อนเลยเนาะ เลาเอามาให้ชิมเนาะแบบ โอ๊ย กินหมดไหมนี่ แบบหวานเนาะ หวานกล้วยน้ำว้าเนาะ ข้าวต้มมัด อะ เดี๋ยวกินใหม่เนาะค่ะ มันบ่สะใจเนาะค่ะ ตั้งใจกินเบิ่งใหญ่บ่คะ ใหญ่คักเดะค่ะ พอคลี่ออกเนาะ คลี่ออกจากใบตองนี่แบบเบ้อเร่อเบ้อเต๋อ กินไปนำก็หวาดระแวงไปนำ ย้านคนแย่งเนาะค่ะ บ่ล่ะ เว้าหยอกซื่อซื่อเนาะค่ะ ก็เป็นขนม ขนมโบราณเนาะค่ะ แบบนำภาคอีสานเราเนาะค่ะ เขาเจ้าก็สิเฮ็ดงานบุญงานหยังเนาะ อันนี้แม่เลาเฮ็ดเนื่องในวันอยากกินเนาะค่ะ งึดหลาย แซ่บเดะค่ะ จะกินเบิดบ่นี่ พี่น้องจะกินหมดไหมคะเนี่ย กินแทนข้าวได้สามคาบพู้นเนาะค่ะ จะกินหมดไหม สาว สาวเซอร์นางเชอนี่สิกินหมดบ่คะพี่น้องจะกินหมดไหมนี่ สู้สู้เนาะ เราต้องกินให้หมดนะ สู้กับอิหยังล่ะคะพี่น้อง งึดหลาย แซ่บเดะค่ะ หวานหวานเนาะ หวานหวานกล้วยเนาะค่ะ อื้อหือ เหนียวเนาะ เหนียวข้าวก่ำเนาะ ข้าวกล่ำ แซ่บค่ะ แซ่บ แซ่บหลาย อั่ โดนโดนกินเนาะค่ะ คันบ่ส่ำใดส่ำหนึ่ง คันบ่ได้มีงานบุญงานอิหยังเราก็บ่ค่อยได้กินเนาะ นี่แม่เลาว่ามื้อนี้วันตรุษจีนเราก็เป็นคนลาวเราก็กินนี่ล่ะว่าซั้นว่า หลายขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่รับ ขอบคุณนะคะที่ อ่า มารับชมมาจนถึงตรงนี้เนาะค่ะ ที่บ่หนีจากกันไปไสเนาะค่ะ สรุปแล้วกินบ่เบิดเนาะค่ะพี่น้อง มัน มันคำใหญ่เนาะค่ะ อย่าลืมกดไลก์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้บ้านน้อยๆหลังนี้แหน่เด้อค่ะ สำหรับช่องน้อยๆของเราเนาะ อุ๊ย ของเราเนาะค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ ให้ได้สู้ต่อไปแหน่เด้อค่ะพี่น้อง สำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย